พี่ก๊อฟครับผมไปเจอกระทู้เด็ดในพันทิปมาครับเขาถามว่าเราเรียนคณิตศาสตร์แล้วเราแก้หา x แก้หา y แก้หา z ไปทำไม ในเมื่อชีวิตจริงมันไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์กันครับก็อย่างเช่นนะฮะความคิดเห็นแรกเนี่ยอันนี้ ผมว่าก็น่ารักดีนะเขาบอกว่าในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยจริง ๆ แล้วการเรียนคณิตศาสตร์ไม่ได้หมายความว่าต้องใช้ในชีวิตประจำวันตรงๆเลยทุกอย่าง แต่คณิตศาสตร์เนี่ยเป็นเครื่องมือช่วยพัฒนาทักษะการคิดอย่างมีระเบียบ
อืม
เช่น การแก้ปัญหาที่ยากหรือการคิดอย่างมีขั้นตอน การหาค่า x y z เป็นการฝึกให้เราเรียนรู้การคิดเชิงระบบ การทำความเข้าใจปัญหาที่ซับซ้อน และการหาวิธีแก้ปัญหาที่เหมาะสม ซึ่งเป็นทักษะที่ใช้ได้ในหลาย ๆ ด้านในชีวิตประจำวัน คือถ้าในมุมมองของที่เราเป็นครูสอนคณิตศาสตร์แล้วนะฮะก็ ความคิดคล้าย ๆ กัน ก็คือรู้สึกว่าคณิตศาสตร์เนี่ยมันบางทีเนี่ยที่เด็ก ๆ เรียนยาก ๆ ไปอ่ะมันไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันหรอก แต่ว่ามันเป็นตัวช่วยในการพัฒนากระบวนการคิดทักษะการคิดของน้องๆได้
อืม ใช่
ที่จะทำให้มีการคิดแบบเป็นขั้นเป็นตอน และรู้จักที่จะแก้ปัญหาที่แบบปัญหาที่ซับซ้อนอ่ะบางทีเราจะต้องแก้ปัญหาแบบย่อยๆ มาก่อนถึงจะแก้ปัญหาทั้งหมดแบบองค์รวมได้
อืม หรือตัวอย่างหนึ่งที่พี่คิดแวบขึ้นมาเลยนะเรื่องของ
ครับ
ความเป็นเหตุเป็นผลนะเช่นตรรกศาสตร์
อ่าใช่
ใช่ไหมตรรกศาสตร์เนี่ยมันดูเหมือนกับมันเหมือนจะไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ไม่อ่า
มันก็จะฝึกตั้งแต่ม.4 นะ
ครับ
ว่าให้เรามองแบบเป็นขั้นตอน
อ่าแก้มีเหตุมีผล
มีเหตุมีผล จริงไม่จริงยังไง
อ่า